เดาเดาว่าอีข้างบนนั้นน่ะใช่ป่ะอันนี้คือเดานะคะ
มันไม่เห็นนั้นมันเห็นมันไม่เห็นแบบ
ไม่เออมันไม่เห็นขา
เออไม่เห็นใกล้ๆเหมือนที่
Photo Hunt อันนี้เลเวลสิบเลยครับ
เริ่มจากภาพแรกครับ มีแมลงซ่อนอยู่กี่ตัวครับ
เฮ้ย
ถ้าบินได้แล้วบอกนะครับ
ครับ ได้แล้วครับ
บินได้แล้วนะครับบินอย่าเพิ่งพูดนะครับ
ฮะ
สบายมาก
ใช้คำว่าเดาดีกว่า
กี่ตัวครับพี่หอย
ห้าตัวครับ
ห้าตัวครูกี่ตัวครับ
เดี๋ยวนะคะสาสามพอ
ครูว่าสามตัวนะครับโตครับ
ผมเห็นแค่สองเองครับสองครับ
บินครับกรรมการพี่เขาเห็นสองตัวสามตัวห้าตัว
ครับ
เราเห็นกี่ตัวครับ
ผมเห็นหนึ่งครับ
เห็นแค่หนึ่งตัว
ครับ
ตาเราไม่ค่อยชัดหรือเปล่าครับ
เราเริ่มจะไม่ใช่แล้วฮะ เริ่มจะไม่ดีแล้วครับ <laughs> ตรงนี้นะฮะ
ตรงไหนครับวงเลยครับ
ผมเห็นอยู่หนึ่งตัวตรงนี้ฮะ อ่า
เห็นตัวเดียว
เห็นตัวเดียวครับ
พี่หอยครับของพี่มาจากไหนห้าตัว
ข้างบนมีสี่ตัว ตั๊กแตน
ข้างบนตรงไหนฮะ
ข้างบนเลยปลายปลายกิ่งจะเห็นเป็นเป็นเป็นแท่งๆอ่านะกลุ่มนั้นกลุ่มนั้น
อ๋อ ตรงนี้กี่ตัวสี่ตัว
สี่ตัวเป็นตั๊กแตนสัตว์สังคม
ครับ
จ้ะ
และอีกตัวพี่
ข้างล่าง อ่า
นี่อีกตัว
นี่อีกตัวฮะ
แล้วไอ้สีเหลืองที่บินวง
กิ่งไม้
โอเค ทีมงานครับ ขอเฉลยครับ ถูกต้องครับตรงนี้หนึ่งตัวครับ แล้วมีอีกไหมครับทีมงานครับ ทีมงานครับอีกสี่ตัว พี่หอยครับน้องตอบชัดมากอีกสี่ตัวอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ครับ
อ่ะอย่างนั้นเอาค่าเดินทางมาผมจะไปดู
ข้อแรกหนึ่งตัวถูกต้องครับ
อ๋อเราก็คิดไปเอง
บินครับน้องเขาชื่ออะไรครับ
ตัวตัวที่วงเมื่อกี้ชื่อตั๊กแตนกิ่งไม้ส้มเสี้ยวครับ
เป็นของบ้านเรา
ของบ้านเราครับ
จะพบเห็นที่ไหนเยอะครับ
จริงๆตัวนี้อยู่ภาคเหนือ ภาคอีสานก็มีครับ อยู่ตามมันกินต้นต้นเสี้ยว
อ๋อ
หรือว่าต้นชงโคครับ
โอ้
ครับ
คือเห็นได้ตามธรรมชาติแต่เราอาจจะสังเกตไม่เห็นว่ามีเขาอยู่ข้อแรกนี่ถ้าเต็มสิบความยากเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ ข้อนี้เอาสักเก้าเลยแล้วกัน
ข้อต่อไปสักสิบฮะ
อื
ข้อต่อไปสิบครับ
ม
เราจะหากันเจอไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ
และนี่คือคำถามข้อต่อไปครับมีแมลงอยู่กี่ตัว กี่ตัวครับพี่หอย
มีอยู่แค่ตัวเดียวครับเอ้ยเดี๋ยวนะ อุ้ยสองแล้วสองแล้วหนึ่งสอง
อ้าวสองตัวพี่หอยเห็นสองตัว
สองตัว
ครูกี่ตัวครับครู
ตอนนี้เห็นสองเหมือนกันค่ะเดี๋ยวก่อนนะ
ครูเห็นสองตัวนะครับโตครับ นี่ผมพูดตรงๆนะผมไม่เห็นสักตัวเนี่ยผมเห็นใกล้ๆเนี่ย
ใช่ครับผมผมไม่เห็นเลยเนี่ยผมกำลังมองมอง
ผมยังไม่เห็นสักตัวเลยเนี่ย ท่านผู้ชมคิดว่ากี่ตัวครับ ท่านผู้ชมก็เห็นสองตัวนะครับ
ตายแล้วผมเห็น
เป็นไงล่ะ
บินเห็นกี่ตัว
ผมเห็นตัวเดียว
ทั้งห้องส่งเห็นสองตัวแต่ว่าบินเห็นตัวเดียวแล้วเขาเริ่มเสียความมั่นใจครับ บินเห็นตรงไหนครับ
อย่าเชื่อพวกเราเลย
ผมเห็นตรงนี้ฮะ
อุ้ยได้
อ่า
เห็นตรงกับทั้งสามท่านไหมครับ
เออไม่ไม่ตรงค่ะ
เสียความมั่นใจ
บินครับยืนยันครับกี่ตัว
ผมเห็นตัวเดียวครับ
ตัวเดียวนะครับพี่หอยสองตัวครูสองตัวโต
สองตัว
ผมพยายามจะมองหาให้เจอสักตัวอยู่ครับ
บินยืนยันคำตอบนะครับ
ครับ
มีทั้งหมด
หนึ่งครับ
หนึ่งตัวครับทีมงานครับกี่ตัวกันแน่ขอเฉลยครับ
โอ้โหเป๊ะเลย
มีกี่วงครับ หนึ่งตัวครับ นี่คือตัวอะไรครับ
ตัวนี้ตั๊กแตนใบไม้เล็กลำพูนครับ
อ๋อนี่มีมากที่ลำพูน
ใช่ครับตัวนี้เจอที่ลำพูน
อ๋อ ถูกสองข้อแล้วนะครับเดี๋ยวดูข้อต่อไปครับ มีกี่ตัวครับ
โอ้โห
โห
โห
ยากจังอะ
อื้อหือบอกผมบอกตามตรงเลยนะฮะยากมาก ผมเห็นแล้วหนึ่ง
ตรงนั้น
เหรอ
พี่หอยว่าไงครับ
หกสิบสาม
ครับพี่ผมไม่วงเล่นกับพี่ครับหกสิบสามเอาเป็นว่าเดี๋ยวเฉลยมาดูว่าหกสิบสามหรือเปล่านะครับครูกับโตเจอไหมครับ
มันตรงไหนวะ
เดาเดาว่าอีข้างบนนั้นน่ะใช่ป่ะอันนี้คือเดานะคะ
มันไม่เห็นมันเห็นมันไม่เห็นแบบ
ไม่เออมันไม่เห็นขา
เออไม่เห็นใกล้ๆเหมือนที่
Photo Hunt อันนี้เลเวลสิบเลยครับ
โอ้โหนี่ยากยากมากยากมากยากมาก
อันนี้ยากมาก อ่ะเดี๋ยวผมวงให้นะฮะ
ครับของบินที่บินทายนะครับ
ผม ผมเห็นอยู่ตรงนี้ฮะ
เอา
อันเนี้ยมองจุดเดียวกับผมเลยฮะ
โอ้
แหมทำไมมันอืม
บินตอบว่า
หนึ่งตัวครับเอาหนึ่งตัว
หนึ่งตัวนะครับท่านผู้ชมเห็นตรงกับบินไหมครับ คำตอบจะใช่หนึ่งตัวหรือไม่ครับ ทีมงานเฉลยครับ
โอ้โห
โอ้
หนึ่งตัว
เป๊ะเลย
ถูกต้องครับ
ยากมาก
กลืนมาก คือตั๊กแตนอะไรครับ
ตัวนี้ชื่อตั๊กแตนซิก้าฮะ
ซิก้า
ใช่ครับ
มาเขามาจากที่ไหนครับ
ตัวนี้ตัวนี้อยู่เชียงใหม่ครับ
โอ้อยู่บ้านเราเหมือนกัน
ใช่ครับ
บินครับโจทย์ที่ผ่านมาคือจะมีตั๊กแตนแค่หนึ่งสายพันธุ์
ครับ ครับ
แต่โจทย์เนี่ยครับมีมากกว่าหนึ่งสายพันธุ์
ครับ
แล้วรวมกันมีกี่ตัวครับลองดูครับ
ครับโอเคครับ
ท่านกรรมการครับคำแนะนำจากผมนะครับ เราอย่าทายเลยครับ
ใช่ครับ
<laughs> เพราะว่าผมมองใกล้ๆผมยังดูไม่ออกเลยครับแต่ถ้าอยากจะร่วมสนุกก็ได้ครับ
หนึ่ง
โห
อีข้างหลังมันใช่ไหม
อืม โอเค คือตอนนี้ผมเห็นผมเห็นตัวนี้
เออตัวนั้นเห็นใช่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 
นี่อะไรครับ
ตั๊กแตนใบไม้ครับ
ใบไม้เขียว
ใช่เดี๋ยวนี้เห็น
แล้วก็ แล้วก็ผมเห็นตัวนี้
เอออันนั้นจะเห็น
อ๋อเห็นแล้ว
นี่คือซิก้าป่ะครับ
อันนี้คือไอตัวซุนกาย่าของฟิลิปปินส์ใช่ครับ
อ๋อนี่ซุนกาย่าเหมือนกิ่งนะครับตัวนี้เหมือนกิ่งนะครับ
มันมีไอ้ตัวแบบนี้ข้างล่างอีกทีหนึ่งไหม
ใช่ฮะแล้วก็แล้วก็ผมเห็น มีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง อ่าอันนี้ตัวเดียวกัน สองสองสามนี่ตัวเดียวกัน
ครับ
แล้วก็
อ๋
อ่า
สี่นะครับ
อ
สี่ตัว ตอนนี้เห็นสี่ฮะโหยากมาก เอ่อ สี่ตัว อ๋อ นี่ครับนี่ครับอีกตัวหนึ่ง
อืม
มั่นใจไหมครับ ยังมีอีกหรือเปล่าครับหรือวงเกินหรือเปล่าครับ
บทผมหวั่นไหวแล้วนะเนี่ย <laughs> น่าจะ น่าจะห้าครับ ตรงนี้ไม่มีแล้ว
ดินอย่ากังวลอย่ากังวลเราทำพิพิธภัณฑ์แมลง
ครับ
ตอบผิดก็ไม่เป็นไรหรอก
ตายครับพี่ครับ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ตอบว่ากี่ตัวครับ
เอ่อ ห้าครับอ่ะ
ห้าตัวมีอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ อ่าตัวนี้ตั๊กแตนใบไม้ตัวนี้นะฮะตัวที่หนึ่งนี่ตั๊กแตนใบไม้
ครับ ครับ
ตัวที่สองเป็นตั๊กแตนกิ่งไม้ซุนกาย่าสองกับสาม แล้วก็ตัวที่สี่ตัวนี้ชื่อตั๊กแตนกิ่งไม้ผักปราบครับ
ครับ
แล้วก็ตัวที่ห้าตัวนี้ชื่อตั๊กแตนกิ่งไม้ซิก้าอ่าห้าตัว
ห้าตัว ท่านผู้ชมครับพวกเรา
ไม่มีเห็นเลยไม่รู้เลยอะ
ก็นิ่งๆดีกว่าเนาะ
อ้าวไม่เห็นกับผมเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่เห็นคือพวกเรามองไม่เห็น เราเลยไม่กล้าตอบห้าตัวใช่หรือไม่ครับทีมงานครับ เจ้าของพิพิธภัณฑ์จะมาเขินในรายการเราหรือเปล่าครับ
เขินที่ครับอย่างนี้
พร้อมนะครับเฉลยครับ
โอ้ถูกต้องหมดเลย
ใบไม้หนึ่งตัวกิ่งไม้สี่ตัวอ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนนะ ที่ผมสงสัยคือทีมงานผมบอกกิ่งไม้สี่ตัวเนี่ยถูกไหมครับ
ใช่ครับ
มันอยู่ใน ในตระกูลแต่ว่ามีชื่อเฉพาะลงไปอีกซุนกาย่า
เป็นตั๊กแตนกิ่งไม้ใช่ฮะ ใช่ครับ ใช่ครับกิ่งไม้ซิก้าแล้วก็กิ่งไม้ผักปลาบแล้วก็มีหนึ่งตัวเมื่อกี้สีเขียวด้านบนนั้นตั๊กแตนใบไม้ใช่ครับ
ครับ ใบไม้ ดังนั้นโจทย์ของเรานะครับบินถูกทุกข้อครับ
โอ้โห ขอบคุณครับครับ